สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live นะครับ ข่าวใหญ่จากสหราชอาณาจักรครับพระเจ้าชาลส์ที่3ทรงถอดพระยศเจ้าชายแอนดรูว์ แล้วก็ให้ย้ายออกจากพระราชวังวินเซอร์ด้วย กลายเป็นสามัญชนแต่ว่ามันมี เรื่องอื้อฉาวที่อังกฤษแล้วก็ที่อเมริกา พูดถึงว่ามันพัวพันกับกรณีเอปสตีนนี่โยงไปถึงประธานาธิบดีทรัมป์กับคนดังมากมาย เกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หญิงเกี่ยวข้องกับเรื่อง ผิดกฎหมาย คดีล่วงละเมิดทางเพศด้วยครับ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ข่าว เช้านี้เวลาบ้านเราออกมาตูมตามสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งเลยครับ BBC และจะว่าไปแล้วทั่วโลกเพราะว่า ราชวงศ์อังกฤษเรื่องนี้ เป็นเรื่องสำคัญ สำนักข่าวออกมามี statement เลยครับ statement เนี่ย จะให้ดูว่า เป็น statement ที่ แน่นอนสร้างความลำบากใจให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆคน แต่ว่า น่าจะไม่มีทางเลือก เพราะว่า เป็นเรื่องที่ สร้างความเสื่อมเสียให้กับราชวงศ์มาก มันจึงกลายเป็น เรื่องที่ ทั้งโลกคุยกันพูดถึงว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ ข่าวที่ออกมาเป็นทางการนั้นแถลงการระบุว่านับจากนี้ไป พระอนุชาในสมเด็จพระเจ้าชาลส์จะใช้ นามว่านายแอนดรูว์ เมาท์แบตเทนวินเซอร์ และต้องย้ายออกจากตำหนัก Royal Lodge ภายในพระราชวังวินเซอร์ เพื่อไปพำนักในที่ดินส่วนพระองค์ของกษัตริย์ณเมือง แซนดริงแฮมมณฑลนอร์ฟอล์ก นี่เป็นแถลงการเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแถลงการว่าอย่างไง เพราะว่าแถลงการนี้คนอังกฤษ ช็อกแน่นอน ช็อกเพราะว่าถึงแม้จะมีเสียงซุบซิบ มาตลอดแต่ว่าทุกคนก็นึกว่า คงจะ ไม่มีอะไร มากไปกว่า เรื่องที่ เข้าไปสู่ การประนีประนอมหรือว่า ไม่ให้เสื่อมเสียหรืออื้อฉาวเกินไปนักเนี่ย แต่ก็ดูเหมือนจะ ยากที่จะ ทำไปสู่การที่จะประนีประนอมหรือ ทำให้เกิดภาวะ ที่ไม่เสียหายเกินไปนัก มันก็เลย ท้ายที่สุดก็จำเป็นต้องใช้วิธีทาง นี่ครับ statement ที่ออกมา Thursday 30th October 2025 Royal Communications หน้าจอถ้าเห็นก็จะเห็นข้อความนี้ ข้อความนี้ต้องถือว่าบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของอังกฤษและของโลกก็ว่าได้ เพราะเป็นสิ่งที่กล่าวขวัญกันทั่วโลกเลยทีเดียว นี่ครับ ข้อความนี้บอก A statement from Buckingham Palace. His Majesty has today initiated a formal process กระบวนการเป็นทางการ to remove the style, titles, and honors of Prince Andrew. Prince Andrew will now be known as Andrew Mountbatten Windsor. His lease on Royal Lodge has to date provided him with legal protection to continue in residence. Formal notice has now been served to surrender the lease, and he will move to alternative private accommodation. These censures are deemed necessary, notwithstanding the fact that he continues to deny the allegations against him. หมายความว่าเจ้าชายแอนดรูเองปฏิเสธมาตลอดข้อหาต่างๆ Their Majesties wish to make clear that their thoughts and utmost sympathies have been and will remain with the victims of and the survivors of any and all forms of abuse. พูดถึงการทำผิดล่วงล้ำไม่ได้ระบุชื่อชัดๆนะครับ ระบุเหตุการณ์ชัดๆ แต่ว่าก็เป็นที่รู้กัน หมายถึงกรณีละเมิดทางเพศล่วงละเมิดทางเพศนั่นแหละ ฉะนั้นแถลงการนี้ก็มีระบุว่าสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามทรงมีพระบรมราชโองการให้ถอดพระอิสริยยศและฐานันดรทั้งหมดของเจ้าชายแอนดรูว์พระอนุชา รวมถึงริบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชิ้นทุกชั้นด้วย และงดการใช้คำนำหน้าว่าเจ้าชาย คือเป็นสามัญชนเต็มตัว แถลงการนี้บอกว่านับจากนี้พระอนุชาในสมเด็จพระเจ้าชาลส์จะใช้นามว่านายแอนดรูว์ เมาท์แบตเทนวินเซอร์ และต้องย้ายออกจากตำหนัก Royal Lodge ภายในพระราชวังวินเซอร์ เพื่อไปพำนักในที่ดินส่วนพระองค์ของกษัตริย์ณเมืองแซนดริงแฮมมณฑลนอร์ฟอล์ก คือจะเป็นส่วน ที่ดินของส่วนพระองค์ ไม่มีตำแหน่งไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่มีสิทธิพิเศษอย่างที่ได้มาตลอด statement นี้แถลงเบงระบุต่อนะครับว่าได้มีการออกหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการ ให้สละสิทธิ์การอยู่อาศัยในพระตำหนัก Royal Lodge ย้ำว่ามาตรการนี้เป็นสิ่งจำเป็น ย้ำนะครับเป็นสิ่งจำเป็น แม้เจ้าชายแอนดรูว์จะยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดก็ตาม ข้อกล่าวหาอะไรไม่ได้บอกไว้ในแถลงการแต่ว่า ทุกคนก็รู้ ทุกคนที่ติดตามข่าวเพราะว่าข่าวนี้มีมาเป็นระยะระยะหลายปีแล้วครับ ในทางราชวังอังกฤษก็บอกว่ามีการสอบสวน แต่เจ้าชายแอนดรูว์ก็ปฏิเสธมาตลอด การตัดสินใจที่ว่านี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าชายแอนดรูว์ตกเป็นข่าวอื้อฉาว อื้อฉาวอะไรครับ หนังสือบันทึกความทรงจำ ของเวอร์จิเนีย จิฟเฟรย์ ซึ่งเป็นสาวอเมริกันเสียชีวิตไปแล้วนี้ เวอร์จิเนีย เจฟฟรีย์เนี่ยระบุไว้ในหนังสือว่าเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศจากเจ้าชายแอนดรูว์เมื่อยัง เป็นเยาว์วัย ข้อกล่าวหา ที่เจ้าชายแอนดรูว์ปฏิเสธมาตลอด และในแถลงการของ กษัตริย์ คิงชาลส์ก็ยังยืนยันว่าเจ้าชายแอนดรูว์ก็ยังปฏิเสธอยู่แต่ถึงแม้จะปฏิเสธ แถลงการนี้บอกว่า จำเป็นต้องถอดยศ ก่อนหน้านี้เจ้าชายแอนดรูว์เคยสละยศหลายตำแหน่งแล้วนะครับ มีการเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยอีเมลโน่นน่ะปี 2011 แสดงให้เห็นว่า หลังจากที่มีเรื่องราวแล้วก็ยังติดต่อกับเจฟฟรีย์ เอปสตีน เจฟฟรีย์ เอปสตีนคนนี้แหละที่อื้อฉาวมากแม้กระทั่งประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ยังถูกหลอกหลอนด้วยชื่อเจฟฟรีย์ เอปสตีนอยู่ตลอดเวลา ว่ารู้จักสนิทสนมไหม ว่าเคยมีกิจกรรมที่มันสุ่มเสี่ยงกับเรื่องล่วงละเมิดทางเพศไหมทรัมป์ก็ปฏิเสธตลอดผมไม่รู้ผมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเพียงแต่ รู้จักทักทายกันเฉยๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย แต่ว่าเจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ย ถูกตัดสินจำคุก คดีล่วงละเมิดทางเพศที่อื้อฉาวมาก แล้วก็เสียชีวิตในคุก ซึ่งแม้จะเคยประกาศตัดความสัมพันธ์ไปแล้ว หมายถึงเจ้าชายแอนดรูว์ แต่ว่าก็ยังเจอว่ามีอีเมล จากปี 2011 ที่ ยังติดต่ออยู่กับเจฟฟรีย์ เอปสตีน ในแถลงการสำนักพระราชวังบักกิงแฮมบอกว่าสมเด็จ พระเจ้าชาลส์ที่ 3และสมเด็จพระราชินี ทรง มี ความมุ่งมั่นแสดงความชัดเจน ถึงความ คิดคำนึงความเสียพระราชหฤทัยอย่างสุดซึ้งต่อเหยื่อและผู้รอดชีวิต ในทุกรูปแบบ ใช้คำกว้างๆการล่วงละเมิดทางเพศทุกรูปแบบ การล่วงละเมิดเฉยๆด้วยไม่ได้พูดเอ่ยไม่จำเป็นต้องเป็นทางเพศด้วยล่วงละเมิดอะไรก็ตามแต่ ในราชวังบอกไม่ยอมรับไม่ได้ เห็นใจเห็นอกเห็นใจและ เข้าใจ มีข่าวเสริมมาจากหลายแหล่งบอกว่า พระเจ้าชาลส์ที่ 3จะพระราชทานทรัพย์จำนวนหนึ่ง เพื่อให้ น้องชายพระอนุชา ดำรงชีพอยู่ ในระดับที่พอเหมาะพอสม BBC ครับ BBC แน่นอนสำนักข่าวอังกฤษ ติดตามเรื่องนี้ละเอียดกว่าใครๆบอกว่า ข่าวของการถอดพระยศเจ้าชายแอนดรูว์กลายเป็นประเด็นใหญ่ทั่วสหราชอาณาจักร ถ่ายทอดสดรายการ BBC Question Time ผู้ดำเนินรายการประกาศผู้ชมในห้องส่งปรบมือแสดงความเห็นด้วยโอ้โห คือคนอังกฤษเนี่ยอึดอัดมายาวนานพอสมควรแล้วเรื่องนี้ พอมีเรื่องปั๊บนี่ก็กลายเป็นว่าโล่งอกเสียที จะได้ไม่ เป็นประเด็นที่ถูกซักซุบซิบสอบถามกันมาตลอดเวลา รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของอังกฤษชื่อลิซ่าแนนดี้ ให้สัมภาษณ์บอกว่าการตัดสิน พระทัยของพระเจ้าชาลส์เนี่ยเป็นสัญญาณ ที่ทรงพลัง ต่อเหยื่อและการล่วงละเมิด เป็นก้าวสำคัญของราชวงศ์ อังกฤษในการแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ ขณะเดียวกันเขาก็ตรวจไปดูว่าแล้วครอบครัวของเวอร์จิเนียเจฟฟรีย์ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่เคยกล่าวหาว่าเจ้าชายแอนดรูว์เนี่ยล่วงละเมิดทางเพศ ครอบครัวของเธอ ตัว เวอร์จิเนียเจฟฟรีย์นี่ตัดสินใจ ฆ่าตัวตายนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เห็นไหมครับว่า มีแต่เรื่องฉาวโฉ่ ฆ่าตัวตายซุบซิบนินทา เรื่องที่มัน เป็นอันตรายต่อ ชื่อเสียง ทุกหย่อมย่าเลยก็ว่าได้ ครอบครัวของเวอร์จิเนียเจฟฟรีย์ ออกแถลงการณ์ครับบอกว่าวันนี้เด็กสาวธรรมดาจากครอบครัวอเมริกันธรรมดา ได้ทำให้เจ้าชายแห่งราชวงศ์อังกฤษตกลงมาด้วยความจริงและความกล้าหาญอย่างยิ่งใหญ่ แปลว่า เวอร์จิเนียเจฟฟรีย์เนี่ยเธอเป็นเหยื่อ ของเจ้าชายแอนดรูว์ และเธอก็ไม่ต้องฆ่าตัวตายครอบครัวเธอก็บอกว่าที่ผ่านมาตลอดรู้สึกไม่เป็นธรรม แต่วันนี้เมื่อมี แถลงการออกจาก Buckingham Palace ถอดยศเจ้าชายแอนดรูว์ถือว่า เป็นการยอมเผชิญกับความจริง เป็นการตัดสิน พระราชฤทัยของกษัตริย์อังกฤษที่กล้าหาญอย่างยิ่ง แล้วก็ยังมีนะครับคนอื่นๆเนี่ยที่ติดค้างอยู่คดีนี้ผู้รอดชีวิตจากการล่วงละเมิด ที่มีชะตากรรมคล้ายๆกับเจฟฟรีย์ เวอร์จิเนียเจฟฟรีย์เนี่ยก็ มีข้อความออกมา แสดงความชื่นชมต่อการตัดสิน พระทัยของสมเด็จพระเจ้าชาลส์บอกว่านี่จะเป็นบรรทัดฐานใหม่ของโลก ที่ตอกย้ำให้เห็นว่า ผู้นำไม่อาจจะเพิกเฉยต่อ ความอยุติธรรมได้ แม้ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นถึงสมาชิกพระราชวงศ์ก็ตาม นี่จะเป็นเรื่อง ที่อยู่ใน ข่าวคราว และคงเป็นสิ่งที่มีคนคอมเมนต์อย่างกว้างขวางจากนี้ไปเลยทีเดียวครับ อาจารย์เอศึกษาติดตามเรื่องนี้อย่างละเอียดเหมือนกันอาจารย์เอได้ลองเล่าให้ คนที่ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ละเอียดได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร เจ้าชายแอนดรูว์ไปทำอะไรและการตัดสินใจตัดสินพระทัยของ กษัตริย์อังกฤษนี่เป็นเรื่องยากเย็นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเป็นน้องชาย ของกษัตริย์ทีเดียวนะครับอาจารย์เอครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เรียกว่าสั่นสะเทือนราชวงศ์อังกฤษครั้งใหญ่เลยนะครับ เป็นการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนสถานะของสมาชิกระดับสูงคนหนึ่งไปตลอดกาลซึ่งนำไปสู่บทสรุปที่บอกเลยว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับ
อืม อืม
เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลย ประเด็นใหญ่ที่สุดก็คือ เจ้าชายแอนดรูว์ถูกถอดพระยศทั้งหมด และที่สำคัญคือต้องย้ายออกจาก Royal Lodge ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านของพระองค์มานานหลายสิบปีเลยทีเดียว คำถามก็คือ แล้วการตัดสินใจครั้งนี้ มันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตของชายที่เคยเป็นเจ้าชายแอนดรูว์บ้าง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละประเด็นเลยครับ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ แล้วก็หนักหน่วงมาก ไม่ใช่แค่การเสียพระยศเจ้าชาย หรือดยุคแห่งยอร์กที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ แต่มันคือทั้งหมดครับ ทั้งพระยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกอย่าง และที่สำคัญมากๆก็คือ การต้องย้ายออกจากบ้านที่อยู่มาทั้งชีวิต เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจริง ๆ ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็นถึง His Royal Highness เจ้าชายแอนดรูว์ Duke of York ตอนนี้เหลือแค่ชื่อสามัญชน ก็คือ Andrew Mountbatten Windsor นี่คือการขีดเส้นที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าบทบาทในฐานะสมาชิกราชวงศ์ที่ปฏิบัติกรณียกิจเพื่อสาธารณะได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วอะไรล่ะ ที่มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย อะไรคือจุดแตกหักที่นำมาสู่การตัดสินใจที่เด็ดขาดขนาดนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ยุคใหม่ ถ้าจะให้เข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งก็คือความสัมพันธ์ของเจ้าชายแอนดรูว์กับบุคคลที่ชื่อเจฟฟรีย์ เอปสตีน นักการเงินผู้ล่วงลับที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีทางเพศ ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือและไม่เคยถูกอธิบายให้กระจ่างนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันทำงาน แต่ชนวนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เรื่องนี้ระเบิดขึ้นมาอีกครั้ง ก็คือข้อกล่าวหาจากคุณเวอร์จิเนีย จูเฟรครับ เธออ้างว่าถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับเจ้าชายแอนดรูว์ถึง 3 ครั้ง ในสมัยที่เธอยังเป็นวัยรุ่น ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าชายแอนดรูว์ปฏิเสธมาตลอด แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลให้กับภาพลักษณ์ของพระองค์ คือเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ แต่แรงกดดันมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาเป็น 10 ปีเลย ตั้งแต่การที่เอปสตีนไปปรากฏตัวที่ Royal Lodge ทั้งๆที่มีหมายจับในสหรัฐแล้ว ไหนจะมีหลักฐานอีเมลที่ขัดแย้งกับคำให้การของเจ้าชายอีก จนกระทั่งล่าสุด การตีพิมพ์บันทึกความทรงจำของคุณจูเฟรก็ทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นประเด็นใหญ่ในหน้าสื่ออีกครั้งหนึ่ง และเมื่อแรงกดดันจากสังคมมันหนักหน่วงถึงขีดสุด ในที่สุดสำนักพระราชวังก็ต้องออกมาเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการครับ และนี่แหละครับ คือถ้อยแถลงที่ปิดฉากทุกอย่าง เป็นคำประกาศที่ชัดเจน และหนักแน่นว่า นี่คือการตัดสินพระทัยขององค์ประมุขและเป็นการดำเนินการที่เด็ดขาดเพื่อปกป้องสถาบันเป็นสำคัญ ที่น่าสนใจคือ นี่ไม่ใช่แค่การตัดสินใจของคนคนเดียว แต่มันมีกระบวนการและขั้นตอนที่ชัดเจนมาก เริ่มตั้งแต่พระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ แล้วก็มีการปรึกษาหารือกับทางรัฐบาล ซึ่งก็ให้การสนับสนุนด้วย จากนั้นก็มีการแจ้งให้คืนสัญญาเช่าที่ประทับอย่างเป็นทางการ ทั้งหมดนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า สถาบันเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แค่ไหน แล้วแรงสั่นสะเทือนจากการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นี้
อืม
มันส่งผลกระทบในวงกว้างออกไปอย่างไรบ้าง ถ้ามองจากฝั่งของครอบครัวเวอร์จิเนียจูเฟรนะคะ พวกเขาออกมาบอกเลยว่า เธอโค่นเจ้าชายอังกฤษลงด้วยความจริงและความกล้าหาญ ซึ่งก็สะท้อนมุมมองความและรู้สึกของฝั่งผู้กล่าวหาได้อย่างทรงพลังมาก
อืม
ขณะเดียวกัน
อืม
ในแวดวงการเมือง การเคลื่อนไหวของราชวงศ์ครั้งนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการส่งข้อความที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ไปถึงเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศทุกคน เหมือนเป็นสัญญาณจากจุดสูงสุดของสังคมเลยว่า
อืม
ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายและความรับผิดชอบ แล้วคนในครอบครัวยอร์กล่ะ ได้รับผลกระทบอะไรบ้างสำหรับพระธิดาทั้งสอง
อืม
คือเจ้าหญิงเบียทริสและเจ้าหญิงยูจีนีก็ยังคงพระยศไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ผลกระทบโดยตรงเนี่ยตกไปอยู่ที่ตัวแอนดรูเต็มๆ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คือไม่มีพระยศอะไรเหลือแล้ว เหลือเพียงลำดับการสืบราชบัลลังก์เท่านั้น แล้วก็รวมไปถึงอดีตภรรยาอย่างซาร่าเฟอร์กูสันที่ต้องย้ายออกจาก Royal Lodge ไปด้วยกัน อ้อ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องเงินเงินทองคำครับ
อืม
โดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่มหาศาลกว่า 8 ล้านปอนด์ที่แอนดรูเคยจ่ายเป็นค่าเช่า Royal Lodge ล่วงหน้าถึง 75 ปี ซึ่งเป็นดีลที่ค่อนข้างแปลก แล้วก็ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วการเงินของเขามาโดยตลอด ดังนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็คือความพยายามครั้งสำคัญและเด็ดขาดที่สุดของราชวงศ์ในการขีดเส้นใต้เพื่อปิดฉากเรื่องอื้อฉาวที่สร้างความเสียหายกับสถาบันมายาวนานนั่นเอง แต่คำถามสุดท้ายที่ยังค้างคาใจหลายคนก็คือ
อืม
แล้วอนาคตของชายที่ชื่อแอนดรูว์ เมาท์แบตเทนวินเซอร์จะเป็นยังไงต่อไป นี่คือจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตของเขาแล้วจริง ๆ หรือมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของบทต่อไปที่ไม่มีใครคาดเดาได้กันแน่
ใช่ครับอาจารย์ เอจะรู้เลยว่าเรื่องนี้ถ้ามีใครฟ้องร้องคดีในฐานะสามัญชน นายแอนดรูก็จะต้องเจอกับคำถามนี้ และไม่แน่การเมืองอเมริกาก็อาจจะมีคนตั้งคำถามขึ้นมาว่าแล้วข้อกล่าวหาต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่ามีความสนิทชิดเชื้อ กับเจฟฟรีย์เอปสตีนล่ะ จะมีใครตั้ง จุดสอบสวนสืบสวนอย่างไรหรือไม่นี่คือสิ่งที่คงจะตามมาในการเมืองทั้งในอังกฤษและในอเมริกาและที่อื่นๆที่ต้องการเห็นความเป็นธรรม ให้เห็นว่าไม่มีใครอยู่เหนือกติกา แห่งมนุษยชาติคือความเป็นธรรม เรื่องนี้ร้อนแรง BBC นี่ถ่ายทอดสดตลอดมีคอมเมนต์ตลอด คนอเมริกันก็รู้สึก คนอังกฤษก็รู้สึกคนในยุโรปก็ต้องรู้สึก ว่าเรื่องนี้ซุบซิบกันในสภากาแฟมายาวนานแล้ว ต้องชื่นชม เจ้าฟ้าชายชาลส์ซึ่งตอนนี้คือกษัตริย์เพราะว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยตอนเราติดตามข่าวก็เราจะเห็นทั้งชาลส์และแอนดรูว์ใช่ไหมครับแต่นี่สถานภาพของ ท่านชาลส์คือกษัตริย์แล้วต้องตัดสินใจในฐานะกษัตริย์ความเป็นพี่เป็นน้องต้องมาทีหลังแล้ว เพราะว่าชื่อเสียงความถูกต้องความชอบธรรมต้องมาก่อน ซึ่งผมก็เข้าใจว่าเป็นการตัดสินพระทัยที่ลำบากแน่นอน แต่เมื่ออยู่ในสถานภาพที่ ประชาชนชาวโลกคาดหวังว่า จะต้องมีความกล้าหาญในการตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ มันก็จึงถึงมีวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม